บ้างที่ได้รับตำแหน่ง Star ในวันนี้
Star เมื่อคุณสร้างให้ทีมงานในสายงานของคุณเป็นตำแหน่งด้วยด้านหลัง เก้า คนในฝั่งซ้าย และ เก้า คนในฝั่งขวา รวมทั้งมีรายได้สะสมทีมอ่อน สองหมื่นห้าพัน บาท คุณก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นตำแหน่งเกียรติยศสตาร์ในทันที และนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศสตาร์ ท่านที่หนึ่ง คุณรัชนีพร สิริวรพิทักษ์ ท่านที่สอง คุณปิ่นประภา ทิพเดชากร ท่านที่สาม คุณณัฐนิชา นันทรัตน์
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ New Star ของบริษัทบ้านสุขภาพปราพัฒน์มาดามปิ่นปิ่นประภาทิพเดชากรนะครับขึ้นบนเวทีนะครับอ่านะครับ
คนช่างฝันเท่านั้นถึงจุดหมาย พลังแห่งศรัทธา
โอเคนะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับท่านประธานนะครับแล้วก็ท่านรองประธานนะครับขึ้นมอบประดับเข็มนะครับสำหรับตำแหน่ง New Star ของบริษัทบ้านสุภาพปรางพัฒน์นะครับซึ่งตำแหน่ง Star ของเรานะครับเขาเรียกว่ามีการสะสมได้ตลอดชีพถ้าคุณทำที่นี่นะครับวันใดวันหนึ่งคุณก็เป็นครับครับมีรายได้สะสมนะครับไปหลากหลายหมื่นบาทนะครับจากที่ผมให้ดูรายได้เมื่อกี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นเข็มนะครับเกียรติยศเป็นตำแหน่ง Star ของบริษัทบ้านสุภาพปรางพัฒน์นะครับนี่คือ New Star ของบริษัทนะครับวันนี้นะครับสามท่านนะครับมาท่านเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ทางอีสานนะครับ
พลังแห่งศรัทธานำพาไปถึงเส้นชัย
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้มาดามปิ่นอีกครั้งนะครับแล้วก็นะครับขอขอบคุณนะครับท่านประธานและท่านรองประธานนะครับแล้วก็เราจะมาให้นะครับท่านมาดามปิ่นนะครับ
หนึ่งคนหนึ่งเส้นชัย มีไว้ให้คนมุ่งมั่น เหนื่อยและท้อแค่ไหน จุดหมายปลายทางที่ฝัน ก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่ศรัทธา อีกไม่นาน เราคงได้ดังฝัน ในเมื่อโอกาสมาถึง เราจะเดินไปด้วยกัน ขอแค่เพียง ขอแค่ความมั่นใจ เรียนรู้ด้วยใจที่ยึดมั่น คนช่างฝันเท่านั้นถึงจุดหมาย พลังแห่งศรัทธา นำพาไปถึงเส้นชัย บ้านสุขภาพปรางพัฒน์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณฟุ้ง ธนเดชปรีชาวีรกุลนะคะ ขอบคุณโค้ชเอที่ร้องเพลงนี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้มาดามปิ่นทุกครั้งที่แข่งขัน ปิ่นประภาจะปักธงเป็นที่หนึ่ง ไม่เกินที่สามค่ะ และวันนี้ ปิ่นประภาก็ขอทักทายท่านประธานวรพัฒน์นิธิพัฒพัฒน์ท่านรองฮิตาลี นะคะ น้องปุณ เอ็มดีโจ้นะคะ คุณชยาสอน เฉลิมพันธ์ คณะกรรมการทุกท่านคุณหมอนกด้วยค่ะ สมาชิกบ้านสุขภาพปรางพัฒน์และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสวัสดีค่ะ นะคะ ตื่นเต้นพร้อมทั้งปิติ อยู่ในหัวใจ กว่าจะมาถึงวันนี้ ล้มลุกคลุกคลานกี่รอบปิ่นประภาไม่เคยยอมแพ้ นะคะ ผู้หญิงคนนี้ถ้าตัดสินใจเมื่อไหร่ มีแต่คำว่าชนะและมีแต่คำว่าเป็นไปได้ค่ะ นะคะ อยากฝากเพื่อนๆ ขอให้วันไหนที่คุณมายืนตรงนี้คุณก็จะตื่นเต้นแบบมาดามปิ่นเนี้ยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทีมงานของมาดามปิ่น